เฮ้ยเฉียดกับไง จะเป็นร่องนะค่อยๆหยอดไปอย่างเงี้ย
ร่องใช่ไหม
เออ
เดินไปก่อน
ไปถึงเนี่ยแล้วก็เลี้ยวขวาแยกแรก แยกแรกเลี้ยวขวาเลย เลี้ยวขวา ลงได้ไหมล่ะถ้าลงได้ก็ลง ลงไม่ได้ก็เลี้ยวขวา แล้วแต่ชอบ
เลี้ยวขวาแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ถ้าเลี้ยวขวามันก็จะไม่ได้ลงไปข้างล่าง แต่ถ้าลงได้ก็ลงไปข้างล่างก็ได้
เดี๋ยวเราไปก่อนไปอยู่กอไผ่นู่น
เออลองจะหยอดลงไปก็ได้จะได้ถ่ายรูป
ทำเองครับ
เย้ได้ของกลับบ้าน
ไปบอกเข้มว่าน้ำใหม่เต็มกระเป๋า นี่นะครับ เนื้อสดๆครับ
เนื้อสวยมากครับวันนี้
ล้มตี 5ใช่ไหมล้มมาตอนตี 5
ตื่นตี 4เอาเนื้อตี 5
ค่าของตอน6 โมง
<laughs> กว่าจะออกเดินทางได้ก็ประมาณ 11 โมงมาเขาตาเหมียน
เขียงไหนจะเป็นสปอนเซอร์ แจ้งมาได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าพยาธิ
หรือว่าจะเป็น
เบนด้า 500
เบนด้า500
ผลิตภัณฑ์ค่าชีกระตือก็มานะ รับหมด
เขียงเนื้อ หนองก้างปลาคลองกำเขาน้อย ตลาดล่างปลวกแดงก็ถ้าต้องการสนับสนุนก็แจ้งความประสงค์เข้ามาได้เลยนะครับผม
ครับผม
เราโปรโมทให้ท่าน
ตอนนี้สปอนเซอร์เราเต็มแล้วนะครับ รอคิวอย่างเดียว <laughs> รอคิวเสียบนะครับ ตอนนี้สปอนเซอร์เต็ม
เราพร้อมโปรโมทให้ท่านครับเพียงแค่
เต็มถังครับสปอนเซอร์
ท่านสนับสนุน2 โลต่อทริป เราพร้อมที่จะโปรโมทเขียงให้ท่านเลย อันนี้เขียงไหนครับเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้นะมันพูดถึงเขียง
อ๋อ เอ่ยไม่ได้
บอกไม่ได้ครับผมต้องเป็นสปอน
ไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อ
เซอร์เท่านั้น
เป็นสปอนเซอร์เท่านั้นถึงจะโปรโมทเขียงให้ได้นะ เพราะเขียงเราหายากนะเขียง เมืองมะขาม
เขียงนี่ปกติซอยเนื้ออย่างเดียวนะครับผม
ไม่
เห็นเขียงเล็กๆเงี้ย
เนื้อที่เป็นไอ้นี่นะ
เนื้อที่เป็นพืช
เนื้อที่เป็นพืช
ที่เป็นสมุนไพรอ่ะ
หมดซอยจุซะแล้ว
ดูจากรอยขูดเขียงก็รู้ใช่ไหม
แต่พวกปิ้งย่างเขาก็มาใช้กันประจำอยู่ ก่อนไอ้เนี่ยบันค่ายมา
โอ้โหจุซี่มากเลย
โอเคนะ ลองดู
หนังแตกเลย
ลองหั่นนี่ เอาก่อนเลยเราลงชุดก่อนเลย ก็กินไปเบิร์นไปเรื่อยๆ
เออมันมีตัวหนีบไม่รู้ไปไหนอันเล็กอ่ะ ไอ้ ที่จับเนื้อมันมี เหลือแต่ที่คีบถ่านนู่นแขวน
อืม
ว้าว
ไหนดูดิข้างใน
นี่ครับ
โอ้ยนี่แหละนี่แหละ
อื้อหือ
ต้องแบบนี้
สุด
ดูครับ
ปึ๊บโอ้โหโรย
ยอดโอ้โหย
เกลือดิ
อื้อหื
เสียดายมากครับเกลือไม่มี
เด้งเด้งเด้ง
อ
มาวันนี้
ไปเลย
รับรองสะอาดครับเพราะว่ามีดเราก็ใช้มีดหมอนะครับ
นี่ครับดูความฉ่ำ
ฮะ
ของเนื้อผม
อื้อหือ
อย่างสุด
ลิ้นตวัดเลยครับแดงๆอย่างนี้
ลวกลิ้นแน่นอนครับ
ก็ลองเลยจะดูทำไมเรา เห็นไหม
นี่มันยิ่งกว่าพิคันย่าอีกนะ
อื้อหือกินสร้างบ่เหลือกินเสียบ่ยั่งอื้อหือ
โคตรจำอ่ะ วานเพิ่งกินสเต็กมาอร่อยไม่อร่อยเท่านี้เลย
นะครับสภาพคนค่าของตอนตี 4ครับนอนแอดแลดนี่นะ
โอ้ได้โอ้
ขาเขียง
เขียงก็ได้
ค่อยหั่นไม่ได้ซ้ำๆเลย
ผมจำไปเลย เนาะ งามขนาด เก้าอี้มานั่งมานั่ง มา เอามามาป่ะนี่
บรรยากาศหลักล้านครับ
ว่านี่ไปกินไอ้ นี่ก็ สเต็ก 400เพนบาง
แกเลียดนั่นนะ
ไม่ได้ทิ้งนะ
จะติดลม
กับกี่โมงหรือยาวเลย ก็คือว่า บ่าย 3อ่ะผมจะลงทางลัดเลย ลัดนี่แล้วผมก็จะน่าจะต้องทางดำอ่ะ ถ้าเติมถ้ามาถ้าเต็มขนาดนี้ดูดินะ
เป็นไงล่ะ
ประมาณทุ่มหนึ่งอะลงอ่ะ
หัวแบบ ไม่ขวางไม่ขวาง
นี่ครับเสบียง
รถแพงจังไงก็ไม่ขวางเชื่อผม
โอ้โหฝ่ายสนับสนุน ยุทโธปกรณ์เรามาถึงแล้ว
อะไรซื้อเนื้ออีก5 โล
พี่มาดูดิ พี่มาสอนดูดิ
โอ้โหนี่มันสวนสัตว์เล็กๆเลยนี่หว่าเนี่ยเฮ้ย เลี้ยงเสือไว้เต็มหลังนะ
เดี๋ยวหากระดอกไอ้ด้วยไหม
ฮะ
หาร้านของชำแถวแถว ปากแพร่งอ่ะ
ร้านชำ
ของชำไง ของชำไง
แวะ
จะแวะต่อ
เออ
นี่ฝากเลยไอ้นี่มันหน่อยดิ
ฝากชื่อดูหน่อย
ไอ้ลูกกวดอะ เอา
ยังไม่รีบกลับ
ใช่
ฮะฝากซื้อไอ้นี่เลยไอ้ลูกกวดอะ
ตุกกด
เอามาใส่หนังกระติกแล้วยิงนกอะ
ปืนนะ
ไอ้ลูกอย่างเดียวนี่เอามาใส่กับหนังกระติกอะ ยิงคู่กับก้อนหินอะ ให้ก้อนหินมัน
นี่เป็นเสียงกูเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ให้ก้อนหินมันคว้านก่อนแล้วลูกปล่อยเข้า
ผมจะเข้าบ้าน ค่ำมาดิผมอะ
ไม่ก็ มาเตะเปล่า
ฮะ
มาเตะเปล่า
ก็ทำมาเตยนะครับ ไปบ้านผมดีกว่า แยกลุงอุ้ย CK
ไอ้ตรงเรียกนะ
ฮะ
มีร้านไหม
ไม่มีร้านกับบ้านผมเลยหน้าบ้านผมอะ ไปไหมล่ะ
ไปดิ
เออไปงั้นนั่งกินหน้าบ้านผม
เดี๋ยว
ครับผม ตอนนี้ก็ ออกตามหา จานสิทธิ์นะครับ ประธานซอยจุเอนดูโรไม่รู้ว่ารถพังอยู่ไหนโอ้ มาแล้ว รถน่าจะพัง ทีมงานไปรออยู่เมื่อกี้นี้พักหนึ่ง รถติดแล้ว นี่ครับ KTM 6 Day จานสิทธิ์ครับผม ดู Hard Enduro ครับ เป็นไง ยางนอกกับยางในไม่ถูกกันเลยคนนี้ ดู นี่ดูครับ ยางแตกครับผม ร่อนออกจากกันเลย เป็นสุด ความร้อน เนื้อยางยังอุ่นๆอยู่เลยครับ
ร้อนเลยละ
โอ้นี่เจ้าของนี่ประธานซอยจุเอนดูโรจานสิทธิ์ บดมาประมาณ30 กิโล โอ้สุดจริง
ใช่หรือเปล่า30 หรือเปล่า